สบายดีแล้วก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุร์ดทุกคนนี่กลับมาพบกับพ่อกับซ่องของน้องตามมุนดาวเงี้ยอีกแล้วมาหนีกะเข้ามาเจาะบมชวนมันเข้านาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นทางหลังนี่ก็เป็นพันมันเนาะกะบุ่งใบออกไล่ลายเลยทางยังบุหงายญ้าปลูกอยู่เพราะว่าอันผลยังบุตกมากะมือไผ่ก็ใหม่พี่น้องเลยกับพี่บึงเนาะเอาไผ่ใหม่ลายเช่นไร อ้พี่น้องเลยภัยใหม่มาเกือบมันหอดพันมันของเฮาอุ๊ยอันนี้กะอาหารแรงของเฮาเพรามาสวนก็ได้อันอนยู่กินมืกินไม่ได้แหละพี่น้องเลยนี่ไงปุ่งใบไปเลย เจาะสวนมันมันไม่ได้ปลูกหรอกพี่น้องก็ยยังรอทึนอยู่หาเงินซะก่อนจากทีมีเงินไทยสวนหมู่บนเขาอยู่กับติดกับหนองเนาะพี่น้องอันนี้เปม็นไายใหม่เนาะยังหน่อยเดียวลงบ่หอดสวนเขาใหม่หิมเลยยังเนาะเกือบความเสียหาย ยังหน่อยหนึ่งบ่ฮอดอันนั้นเป็นน้องเนาะทางขึ้นน้องเปล่าพริกมะเขือยื่นี่งที่ชีบด้วยเนาะขู่เฮาเองในน้องชวนหญ้า ม่วกมันชวนเฮาตัวอิตว่าชวนเฮาที่ผาหยางแบเบิ่งมันที่เหลือเนาะโอ้บหยาถ่วมไปแล้วภัยมันาว่าภัยใหม่เที่ยวสวน พี่น้องตัวนั่นอยู่ในดอนนะยังนิดหนึ่งมาถึงถึงแล้วว้าความร้อนมาถึงดินชุ่มแห้งในดินนะบมแหงเลยดินดงมากเลยมันเท่าไว้นี่พผ่ใหม่โอ้ย เนี่ยพี่น้องภายใหม่พายใหม่บดเลยเราต้องรีบกลนแล้วเนาะพี่น้องเพราว่าถ้าปล่อยไว้ดุนมันจะตายเนาะโอ้โหโตวัวนี้ก็เกือบพายใหม่เนี่ยคลิปกับสีชั้นสั้นเนี่ยด้พี่น้องเลย ว้าวอย่างตาบล่องมันเนาะโอ้ตายเลยครึ่งนึ่งไผมาปลูกเถียงอยู่หันวะโอ้มันตายไปแล้ว เบิ่งไี่น้องเฮ้ยฮาบมมีเวลาครัวมันเนาะตอนอะตอนเฮาปู่พอเฒ่าเฮาป่วยอยู่ก็เลยบ่มีเวลาเบิ่งไฟใหม่บมดเลยนางลายอยู่ด้วยไง กะชีหาเลาะเบิ uh, ้งพาพี <t <t ่พาน้องมาเลาะเบิ้งเนาะแบบให้ใหม่เลทายจังไรเสียงของเฮากชีโคอยลงแล้วมันก็ยังหลายอยู่ตัวหย่าถ่วมไปแล้ว ก็ได้ยดอกกอนโอ้ไฟไหม้เบิร์ดมีลำธารเนานะ ตมันอี๊ยนๆเสียงนกพป่น้อยเสียงนก แล้วพี่น้องปู๊โอ้ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่หนกตัวใหญ่ใหญ่ไปหาของหาพอตัวโน้ก่อน เอากำลังกับพื้นไรภาคนั่นเนาะว่าอุ๊ยอัดไปนี่นก่อนให้กระต่าแล้วก็ที ทางกับคนข้างจะหกเพื่อนี่ใฟใหม่แห้งเลยเนะาะขวามไม่ใช่ เราชิป mm ินกล้องไให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันหกสับเลยโตยังเฮ้ยโตยังเห็นบ่เพื่อกลังไวชิปินกล้องไปจักโตยังใหญ่ไแทบบินบุ๊บมันเป็นบินเลยแบบโดดไปอ่ะเล่นฮะ

อโอ้โอหง่ามก็ขึอนไปเนะครับชิ้นอย่างอ้อมไปผู้คลิปก็สีสั้นๆเลยโอ้ง่าชิ้นอย่างไปพนะุ่นเนาะไปเนาะโอ้ยง่าชิ้นตัดคปปลิปไปพุ่นเลยเนาะอดพักนี้ละ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศกันก็กระชัน้นชัน่งชั่งชิดชิดชวนมันพน้นนอนเลยโอ้ เมื่อ oh, oh. oh. ยโอ้ยเอากระชีย่างไปพุ่นเนละ้วไ,ไปน้องกระชีอันตัดไปพุ่นเลยเนาะอตอนนี้เมื่อยแห้ง ยัง่นคักเดิอยู่ดงมักอือ้อป้า เชียงยะเบอร์ร่ชาร์มกนมีไก่ป่าเนาะอยู่นี่คนไม่เห็นอันนี้ใส่ยังมีเฉยทางนี้บอกที่บอก นี่เฮ้ยจานน่นอนนะ มิดนี่เ,นนนเลยทูมทำมิ้นมาตัดสีง่ายเลย เยอะไม่สามอ่านเชียนสี่โบเป็นได้นี่ลูกมันบอกไปทางไหนไปทางไหนหมุนท่านงนึงม,ม,มันพอพักน้ำก็เอาไบได้ดิมันมีทางลงเห็นีม่มมีมีหลังอย่างเนี่ยพีเก็บ ขอนแถวอืมอ่อนแท้ขอเก็บได้สิข้าวเม่าเลยน้ำเก็บบ่ กยังบินไปข้าวเนาะกข้าวแหละตัวปุ้มปุ้มนี่นี่ประทางเขาอนั่นนะ ห่วงนอนเหื่อยเหื่อยเล่อป่าอะอยากกินมากอย่างชักอย่างที่มันอยู่ในป่า